สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวนักษัตรปีฉลูนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันนะว่าชาวฉลูช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ตั้งแต่วันที่สาม เอ่อพฤศจิก็ดาวศุกร์ย้ายราศีได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยออกจากประนะคะ ออกจากตำแหน่งประได้ตำแหน่งมหาจักรก็ส่งผลดีมากๆเลยในเรื่องของการเงินที่เริ่มมีการขยับหรือการเงินที่น่าจะเป็นโอกาสเป็นไปได้ด้วยดี หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณอยากจะเริ่มต้น ทำอะไรใหม่ๆในเรื่องของการแสวงหารายได้ก็ย่อมส่งผลดีมากๆ แล้วก็โดยเฉพาะกลางเดือนไปแล้วนะคะ ดาวอาทิตย์ก็ย้ายนะคะ ย้ายออกจากตำแหน่งนิดเช่นกันนะคะ ดาวอาทิตย์ออกจากตำแหน่งนิด อ่า ก็ส่งผลดีนะคะ และดาวอาทิตย์ก็ไปเล็งพฤหัสด้วยนะคะ บางท่านก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของอะไรเอ่ย เอ่อโอกาสในเรื่องของ การใครก็ตามที่ต้องทำงานที่ต้องติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีโอกาสดีมากๆ หรือใครที่ทำทำงานแบบมีตำแหน่งหน้าที่การงาน อันนี้ก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้ายนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะ ดาวอาทิตย์ไปอยู่ร่วมกับดาวพุธนะคะ การสื่อสารการเจรจานะคะ น่าจะเป็นข้อดีนะคะ น่าจะเป็นข้อดีสำหรับเอ่อชาวฉลูด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าชาวฉลูเป็นยังไงบ้าง อ่ะมาดูกันค่ะ ในช่วงตุลาคมหลายๆท่านก็อาจจะหน่วงๆเหนื่อยๆนะคะ ในหลายๆท่านนะ นั่นคือบางท่าน ช่วงนี้ค่ะ ชาวฉลูอาจจะมีโอกาสในเรื่องของหนึ่ง ความมั่นคง โอกาส ความรุ่งโรจน์ได้ไหมได้ หรือโอกาสในเรื่องของอะไรการจัดการในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์ต่างๆนานา นะคะ โอกาสในเรื่องของการจัดการทรัพย์สินสินทรัพย์อะไรแบบนี้ได้หมด แต่ชาวฉลูอาจะมองในมุมมองว่า จะมองในมุมแบบนี้นะคะ บางท่านอาจจะมีในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินที่ ก่อนหน้านี้อาจจะมี มีเรื่องอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นได้นะคะ ชาวฉลูอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้อย่างเดือนที่แล้ว มีจุดจันทคาตนะคะ มีจุดจันทคาตบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายการเงินไปในเรื่องของสุขภาพร่างกายได้ไหมก็ได้ด้วยนะคะ ตรงนั้นน่ะ ส่วน ช่วงนี้คิดอยากจะทำอะไรติดต่อเจรจาอะไรนะคะ ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวฉลูนะคะ เป็นจังหวะที่ดีมากๆ โอ้ เอ่อจะมองแบบนี้นะ บางท่านน่ะมีผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะคะ ญาติในบ้านอย่างเงี้ยมีในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายสุขภาพร่างกาย หรือคุณอาจจะต้องไปตรวจเช็คอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ตรงนี้ก็ว่ากันไป อ่าส่วนในเรื่องของงานค่ะนะคะ ในเรื่องของงานคุณอาจจะกำลังคิดนะคะยังมองในมุมมองว่าคุณอาจจะกำลังคิดคิดในเรื่องของการปรับเปลี่ยน คิดในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ นั่นคือในเรื่องของความคิดของคุณ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ ตรงนี้คืออะไร แล้วก็จะมองในมุมมองว่าอุปสรรคปัญหามันน่าจะผ่านพ้นมาแล้วด้วยถ้ามองในรูปแบบแบบนี้ในเรื่องของช่องทางการหาเงินของคุณนะคะอุปสรรคต่างๆนานาปัญหาต่างๆนานามันน่าจะเริ่มเบาบางลง ส่วนในเรื่องของงานบอกไปแล้วเรื่องของโชคค่ะโชคของคุณนะคะ ถ้าตรงนี้จะมองในมุมมองว่าคุณจะจัดการในเรื่องของ ทรัพย์สินสินทรัพย์ได้ไหมได้นะคะแล้วก็บางท่านจะมีในเรื่องของการได้ทรัพย์ทรัพย์ใหญ่ๆก็ได้นะคะชาวฉลู อ่าส่วนบางเคสนะคะบางเคสก็อาจจะหมายถึงการได้ เปิดธุรกิจบางท่านเปิดธุรกิจเปิดกับคนใกล้ตัวนะเปิดกับคนในครอบครัวก็ยังได้กับคนใกล้ตัวคุณอาจจะอยากจะเปิดธุรกิจอยากจะทำอะไรใหม่ๆอยากจะค้าขายอะไรใหม่ๆอันนั้นก็เกิดขึ้นหรือคุณต้องการอยากจะขยับขยายธุรกิจของคุณที่คุณทำอยู่ก็มีโอกาสด้วยนะคะอ่าสำสำหรับคนที่ ทำสายงานก็น่าจะมองว่าช่วงนี้จังหวะชีวิตเออจังหวะคุณคุณอาจจะมีความคิด อยากจะมีงานทางเลือก นะหรือคุณรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ ส่วนสำหรับในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวน่าจะมีในเรื่องของการจัดการบ้านนะ นะคะหรือคู่รักครอบครัวอาจจะมีในเรื่องของเอ่อ การอยากจะทำบ้านใหม่การอยากจะได้บ้านใหม่ไปเลยก็ได้นะคะคู่รักครอบครัวเนี่ย อ่าหรือช่วงนี้คุณอาจจะ เรียกว่า คู่ใด คู่ใดมีภาระหนี้สินในเรื่องของค่าใช้จ่ายผ่อนส่งงวดบ้านงวดรถอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะก็ยังรู้สึกได้ว่าชาวฉลูคุณอยากจะแบบว่า อยากจะมีอะไรอีกหนึ่งช่องทางรายได้เพื่อโปะหนี้โปะสินนะคะจะประมาณแบบนั้น อ่าส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักก็ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยๆหน่อยนะล้าๆเหนื่อยๆนะคะท้อๆแท้ๆได้ไหมได้บางท่านก็ เอ่อจะมองในมุมมองว่ากำลังจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะอยากจะง้อละอารมณ์ประมาณนั้นหรือง้อแล้วง้อแล้วไม่เป็นผล ง้อแล้วอีกฝ่ายหนึ่งพยายามจะตีจากอารมณ์ประมาณนั้น สำหรับชาวโสดค่ะชาวโสดในเรื่องของมองความรักเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสความรักแต่ให้ดูดีๆนะว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่าสำหรับชาวโสดนะคะหรืออารมณ์ประมาณว่า คุณรู้สึกว่ามันน่าจะถึงเวลาของคุณแล้วไหมที่คุณอยากจะมีความสุขที่คุณอยากจะมีชีวิตใหม่ที่คุณอยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นความรักที่มีความมั่นคงนะคะเพราะบางท่านก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยจะเปิดใจสักเท่าไหร่เพราะอาจจะมีในเรื่องของอดีตนะคะเรื่องของอดีตที่มันอยู่ในใจฝังลึกของคุณก็ได้ นะคะนั่นคือเรื่องของความรักทีนี้มาดูนะคะว่า อ่าชาวฉลูแต่ละเรื่องเป็นยังไงบ้างฉลูคะสิ่งที่ควรระวัง นะคะสิ่งที่ควรระวังก็ระวังในเรื่องของการเงินในเรื่องของสไตล์แบบถูกหลอกถูกลวงถูกโกง นะคะหรืออารมณ์ประมาณมิจฉาชีพได้ไหมได้นะคะตรงนี้จะมองเป็นในรูปแบบมิจก็แล้วกันนะคะก็ระวังนิดนึงอ่ะทีนี้เรามาดูกัน แต่ละเรื่องเลยค่ะของชาวฉลูจะเป็นยังไงบ้าง ชาวฉลูเนี่ยเอ่อ เลขประจำนักษัตรของคุณคือเลขสอง นะคะเลขสองก่อนหน้านี้อ่าเดือนที่แล้วก็น่าจะมีจุดจันทคาตใคร ใครโชคใหญ่ก็โชคใหญ่ไปเลยจริงๆนะคะหรือก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องของของค่าเป็นอะไรแบบค่าใช้จ่ายในเรื่องของอะไรสุขภาพร่างกายนะคะสุขภาพร่างกายอ่ะมาดูกัน การงาน ก็ระวังการผิดใจกันกับใครก็ได้นะคะคนที่ทำงานใน ทำงานบริษัททำองค์กรใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะก็ระวังการผิดใจกับใครบางคน นะคุณเป็นพนักงานกินเงินเดือนคุณก็ระวังการผิดใจกับใครบางคนนะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่า อารมณ์ประมาณว่าโอ้โห ต่อหน้าอย่างรับหลังอย่างได้นะคะชาวฉลูเด่นที่สุดก็คือการการที่คุณจะมีโอกาสได้ทางเลือกใหม่ๆหรือคุณตั้งใจก็ได้ตั้งใจอยากจะทำอะไรสักอย่างนึงที่เป็นทางเลือกใหม่ๆของคุณ นะคะที่คุณรู้สึกว่า มันจะทำให้ของ ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันมีความมั่นคงมากขึ้นความก้าวหน้ามากขึ้น นะคะส่วนบางเคสนะคะบางเคสก็กำลังจะได้ข่าวดีมากๆเลยค่ะการปรับการเปลี่ยนการโยกการย้าย นะคะปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ปรับเปลี่ยนทั้งโยกย้ายนอกองค์กร ถ้าในองค์กรก็อาจจะได้ไปอยู่ในตำแหน่งใหม่ๆแผนกใหม่ๆที่คุณจะต้องไปเรียนรู้หน้างานใหม่ๆด้วยมันอาจจะไม่ใช่แผนกเดิมๆหรือความรับผิดชอบเดิมๆของคุณนะคะพ่อค้าแม่ขาย พ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ การค้าการขายก็น่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะการค้าการขายของคุณน่ะ เรายังมองว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของการอยากจะ มีในเรื่องของสินค้าใหม่ๆหรือมีความคิดอะไรต่างๆนานาที่คุณจะแบบว่าอยากจะเอาสินค้าใหม่ๆอันนั้นก็ได้ด้วยนะคะพ่อค้าแม่ขาย อ่าส่วนบางเคสนะคะบางเคสจะมองแบบนี้นะ งานใหม่ที่คุณตั้งใจอยากจะได้ คุณอาจจะมีใครสักคนเข้ามาช่วยคุณผลักดันคุณส่งเสริมคุณนะคะตรงนี้มันก็จะมีข้อดีตรงนี้แหละใครที่อยากจะได้งานใหม่ๆบางท่านมีคนแอบช่วยอยู่นะ นะคะการใช้เส้นใช้สายอย่างเงี้ยมีเส้นมีสายอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคน่าจะประมาณนี้แล้วก็ในบางท่านคือออกงานเลยค่ะนะคะเรียบร้อยแล้วออกงานนะคะความรู้สึกมันรู้สึกอึดอัดความรู้สึกว่ามันเอ๊ะทำไมมัน มันอยากจะเปลี่ยนนะอารมณ์ประมาณว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงอารมณ์ประมาณนี้ หรือบางท่านออกงานแบบปุบปับฉับพลันได้ไหมบางท่านก็ออกงานแบบปุบปับเลยค่ะนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเจอปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างละ เพื่อนร่วมงานอะไรก็ว่ากันไปหรือเป็นปัญหาในใจของคุณเองก็ได้ปัญหาในใจของคุณเองก็คือคุณต้องการความก้าวหน้า นะคะคุณไม่ชอบย่ำอยู่กับที่อารมณ์ประมาณนั้นนะคะมีจุดเปลี่ยนค่ะของชาวฉลูจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ด้วยในสายงานนะคะในการทำงานของคุณบทบาทหน้าที่การทำงานใหม่บางท่านได้อาชีพใหม่ๆนะคะ มาดูการเงิน ฉลู การเงินการทองค่ะ ขอให้โชคดีนะคะเพราะว่าช่วงนี้ดาวศุกร์กำลังจะย้ายได้ช่วงนี้ดาวศุกร์ย้ายวันที่สามนะ ได้ เอ่อ ได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะคะได้ตำแหน่งมหาจักรก็ส่งผลดีในเรื่องของการเริ่มต้นแสวงหาช่องทางการเงินการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะความคิดอยากจะทำอะไรการลงทุนเล็กๆน้อยๆบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่อาชีพประจำแต่มันได้ทำตรงนี้มันก็จะเป็นช่องทางการเงินของคุณเช่นกัน นะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายจะไปกับอะไรมีนะค่าใช้จ่ายสุขภาพร่างกาย ชาวฉลูนะคะมีในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ หรือคุณอาจจะอยากจะไปตรวจเช็คประจำปีอะไรของคุณก็ว่ากันไป การเงินช่วงนี้ บางท่านรั่วไหลหน่อยนะ เพราะบางท่านเนี่ย มีค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนนะคะค่าใช้จ่ายกับบริวารบางท่านก็รั่วไหลสักหน่อยนึงแต่ก็เชื่อว่า คุณกำลังจะมีอีกหนึ่งช่องทางรายได้ที่ทำให้รู้สึกว่าการเงินของคุณมันเริ่มคล่องขึ้นดีขึ้นนะคะ คือหายใจสบายท้องอย่างเงี้ย มีค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพร่างกายค่ะหรือมองในมุมกลับคุณอาจจะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายในสุขภาพร่างกายแต่คุณกำลังจะได้เงินอะไรบางสิ่งบางอย่างเงินเยียวยาได้เงินจากองค์กรเงินจากอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณอาจจะได้เงินตรงนั้น มันก็ยังพอช่วยมันก็ยังพอได้เงินตรงนั้นเข้ามาหมุนเวียนเท่านั้นเอง นะคะ ส่วนบางเคสนะคะบางเคสให้ระวังนิดนึงนะ การเงินถูกหลอกถูกลวงถูกโกงอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะชาวฉลูแต่บางท่านถ้าไม่มีก็ไม่ได้มองว่าคุณจะต้องจะต้องเจอนะคะเพราะนี่คือดวงส่วนรวม ก็จะมองในมุมมองว่าเอ๊ะเงินที่เราถูกหลอกถูกลวงถูกโกงนะคะเรารอคอย เอ่อคดีความคืบหน้าเราจะได้รับเงินตรงนั้นไหมเราจะได้รับอะไรสักอย่างจากเงินตรงนั้นไหมกลับคืนมาไม่มากก็น้อยไหมบางท่านก็เครียดคิดมากตรงนี้นะคะ ก็ยังมองเห็นอยู่ว่าคุณก็กำลัง ขนขวายหรือต่อสู้หรือพยายามรอคอยข่าวดีๆอย่างเงี้ยอันนั้นก็ได้ด้วยที่สำคัญมากๆเลยนะคะชาวฉลูในหลายๆท่าน ย้ำคุณกำลังจะมีจุดเปลี่ยนช่องทางรายได้ก็คือจุดเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานเปลี่ยนอาชีพสายงานการได้เริ่มอะไรใหม่ๆการทำอะไรใหม่ๆมันจะเป็นข้อดีในเรื่องของรายได้ของคุณในอนาคตอันใกล้และก็อันไกลนะคะตรงนี้ ส่วนในบางเคสนะคะส่วนในบางเคสก็จะมีในเรื่องของการ อยากจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย นะคะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยด้วย นะคะแล้วก็บางเคสจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของอะไรการปรับปรุงการปลูกบ้านการสร้างบ้านการปรับปรุงบ้านได้ทั้งนั้นนะคะได้ทั้งนั้นเลย อ่าใครทำบ้านใครมีความใครมีเป้าหมายชีวิตของตัวเองถ้าอยากจะทำบ้านก็มีโอกาสได้ทำสำเร็จนะคะหรือบางท่านเนี่ยค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยนะคะทีละนิดทีละหน่อยนะคะอารมณ์ประมาณนั้น ก็มันก็น่าจะใกล้สำเร็จแล้วนะคะใกล้เสร็จแล้วอะไรอย่างนั้นได้เพราะบางท่านก็ทำมายาวนานแล้วนะไม่ใช่ว่าเพิ่งทำนะคะแต่มันแบบว่าปรับนิดปรับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ โอเคน่าจะประมาณนี้ การเงินช่วงนี้บางท่านก็ยังไม่คงที่นะ นะคะยังไม่คงที่เพราะบางท่านเปลี่ยนงานมาแล้วก็บางท่าน ที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะหมายถึงอะไรคุณอาจจะอยากจะปรับเปลี่ยนคุณอยากจะมีอะไรใหม่ๆได้นะคะตรงนี้เข้ามาแต่การเงินเรามองว่าช่วงนี้ชาวฉลูก็มีเข้ามาเข้ามาน่ะมีแต่คุณมีจ่ายออกนะคะมีจ่ายออกอาจจะมีรายจ่ายในค่อนข้างเยอะสักหน่อยหนึ่งนะคะค่อนข้างเยอะ อ่ารายจ่ายกับคนใกล้ตัวได้ ปัญหาการเงินกับญาติพี่น้องได้บางท่านก็ญาติยืมเงินนะคะตรงนั้นก็ได้ด้วยเช่นกันแต่ถ้าเป็นคนใกล้ตัวอาจจะบุตรบริวารใครที่มีลูกมีหลานอันนั้นไม่อันนั้นก็คือค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายปกติอยู่แล้ว เขาฟ้องมาว่ามีเงิน จะคิดทำอะไร หรือมีเงินก็กอดเงินแน่นๆนะคะใครมีลูกหนี้ใครมีปัญหาอะไรอยู่ก็ยังคาดหวังเงินตรงนั้นจะได้ ใครที่มีลูกหนี้ก็รู้สึกว่าลูกหนี้เหนียวหนี้แต่ก็ยังพอมองเห็นบ้างว่ามีเข้ามาบ้างนะคะหรือยังได้คืนบ้างบางส่วนนะคะ แต่ ถ้าคุณจะมีใครมาขอพึ่งพาอาศัยคุณในเรื่องของการเงิน มีเงินก็กอดเงินแน่นๆเท่านั้นเองค่ะนะคะ ส่วนใครคาดหวังมากๆเลยค่ะ คาดหวังในเรื่องของโอ้ฉันรอเงินโบนัส ฉันกำลังรอเงินอยู่ ถ้าได้เงินโบนัสฉันจะได้ไปเริ่มต้นที่ทำงานใหม่สักทีบางท่านก็แค่รอเงินโบนัสรอเงินตกเบิกรอเงินก้อน นะคะรอเงินค่าคอมมิชชั่นอะไรของคุณก็ว่ากันไปบางท่านก็แค่รอเงินตรงนี้อยู่แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะจะออกงานหรือจะเอาเงินตรงนี้ไปขยับขยายเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนอะไรก็ว่ากันนะคะ ก็จะมีโอกาสได้ด้วย โชคมานะคะชาวฉลู ชาวฉลูจะเสี่ยงโชคเหรออ่ะลองเสี่ยงกับคนใกล้ตัวหรือเด็กก็ได้หรือผู้ที่อายุน้อยกว่าก็ได้อ่ะแต่ชาวฉลูเรามองว่าช่วงนี้คุณกำลังจะมีโอกาสมีโชคเพราะบางท่านสายมูจ๋าเต็มๆหรือบางท่านได้โชคมาแล้วก็ได้นะคะบางท่านมีโอกาสในความสำเร็จ ในการที่คุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ว่ากันไปนะคะใครที่มีปัญหาสุขภาพไปรักษาสุขภาพก็หายคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรักษาสุขภาพก็ได้แต่ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะคะก็รักษาสุขภาพก็หายไปปรึกษาหารือแพทย์ค่ะนะคะไปปรึกษาหารือแพทย์เท่านั้นนะคะชาวฉลู หรือบางท่านวิตกกังวลก็ได้อาจจะมีใครก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะนะคะผู้ใหญ่ในบ้านมีปัญหาสุขภาพอะไรเกิดขึ้นคุณก็อาจจะวิตกกังวลคิดมากห่วงใยมากเป็นพิเศษได้นะคะ โอเคนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ใครต้องการจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ โอกาสการสร้างรายได้โอกาสการทำเงินของคุณมานะคะถ้าคุณอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสิ่งที่คุณเคยคิดหรือคุณเคยเรียนรู้แล้วคุณพับโครงการอะไรก็ว่ากันไปมันก็จะคือโอกาสแล้วก็ช่วงนี้ชาวฉลูบางเคสจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นข่าวดีซึ่งเป็นเรื่องของความโชคดีซึ่งเป็นเรื่องของโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะคะชาวฉลู อาจจะเป็นเรื่องของงาน แต่ชาวฉลูจะมีจุดเปลี่ยนงานและเงินนะคะ จุดเปลี่ยนแปลงของคุณ คู่รักครอบครัว ภาระ อาจจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะกับบุตรกับบริวาร บางท่านเป็นเจ้าของธุรกิจก็กับลูกน้องอีกอ่ะนะคะชาวฉลูเนี่ย ภายในครอบครัวน่าจะมีใครมีปัญหาสุขภาพร่างกายนะเนี่ยทำให้คุณเครียดคิดมากคิดเยอะอ่ะ นะคะมีปัญหาสุขภาพร่างกาย ใครรอคอยงานอยู่จะมีโอกาส นะคะคู่รักครอบครัวใครรองานใครรอคำตอบจากต่างถิ่นแดนไกลธุรกิจนำเข้าส่งออกธุรกิจอะไรใดๆก็ได้นะคะเราก็มองว่าคุณอาจจะมีโอกาสโชคดีหรือคุณรองานทางไกลอยู่ก็ได้ ส่วนบางเคสนะคะส่วนบางเคสก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะสักหน่อยหนึ่งนะ ค่าศึกษาเล่าเรียนของบุตรบริวาร ถึงแม้ว่าจะเป็นการศึกษาเล่าเรียนของคุณด้วยก็ตามบางท่านอยากเรียนรู้อยากไปเข้าคอร์สการลงทุนการวางแผนการลงทุนการเงินอะไรอย่างนั้นอ่ะ บางท่านนะคะก็อ่ะอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นส่วนใครที่รอคอยการปรับเปลี่ยนการโยกตำแหน่งจะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนโยกย้ายและโยกตำแหน่งด้วย นะคะ อันนั้นฟ้องไปแล้วในเรื่องของงานนะ ในบางท่าน ปัญหาเพื่อนร่วมงานนะจะเกิดขึ้น ปัญหาทีมงานปัญหาลูกน้องบริวารจะเกิดขึ้นนะคะก็ต้องระวังสักหน่อยหนึ่งนะ แต่ที่เด่นๆมากๆเลยค่ะก็คือชาวฉลูการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงการได้ทำอะไรใหม่ๆ การได้เริ่มงานใหม่การได้ทำธุรกิจใหม่นะคะ คู่รักครอบครัวบางทีความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกันบ้างแหละแต่สุดท้ายได้สุดก็มามีจุดลงตัวถ้าอยากจะทำอะไรร่วมกัน สำหรับคนที่มีปัญหาความรัก อ่าจะมองว่า อืม คุยกันช่วงนี้ ทำไมมีกระทบกระทั่ง ทำไมมีความคิดเห็นต่าง ช่วงนี้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยจะมีเหตุผลสักเท่าไหร่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเหนื่อยล้านะคะเหนื่อยล้าอารมณ์ประมาณนั้น ส่วนบางท่านก็ยุติความสัมพันธ์นะคะทางใครทางมันมองเห็นเกิดขึ้น เพราะว่าบางท่านมีในเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาพัวพันเข้ามาแทรกแซงและก็บางเคสนะคะมีปัญหากันมาตลอดเวลาก็คือความสัมพันธ์ไม่ได้ดีขึ้นเลย นะคะเหนื่อยเหลือเกินอย่างเงี้ย อ่าไม่ได้ชัดเจนเลยหรือเดี๋ยวเดี๋ยวก็ทะเลาะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ทะเลาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็คุยกันดีอ่าเดี๋ยวก็ทะเลาะอีกแล้วมันก็วนลูปอยู่เงี้ยมันไม่มีอะไรพัฒนาก็เลยรู้สึกว่าต้องเบรกเบรกกันหรือจะหมายถึงอะไรก็มีการห่างเหินกันนะคะแล้วก็บางท่าน มีจุดเปลี่ยน เกิดขึ้นไปแล้วนะคะจุดเปลี่ยนก็คือการสิ้นสุด การสิ้นสุดเพื่อเพื่อเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆใครที่สิ้นสุดไปแล้วช่วงนี้เป็นช่วงของจังหวะกลับมาทบทวน หรือเป็นช่วงจังหวะที่คุณรู้สึกว่าทำไมคุณหวนคิดถึงหวนรำลึกนึกถึงนะคะแต่ตัวเองก็ยังอยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะ move on อยากจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะหรืออยากจะลืมเอาง่ายๆแต่อารมณ์ตัวตนของคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่หลุดพ้นเท่านั้นเองนะ ชาวโสดนะคะ เออ ชาวโสด อุ้ย ชาวโสดจะมีโอกาสนะเนี่ยหนึ่งรักทางไกลเท่าที่เห็น ฉลู หรือคุณอยากช่วงนี้อารมณ์ตัวตนของคุณคุณอาจจะไม่สนใจความรักแต่คุณอยากจะเดินทางอยากจะเที่ยว อยากจะไปไปที่ไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าไปแล้วคุณสบายใจก็ได้นะคะอยากจะไปเปลี่ยนบรรยากาศอยากจะไปฮิวตัวเอง อยากจะไปปลดปล่อยความทุกข์อยากจะไปทิ้งความเศร้าอะไรก็ว่ากันไปนะคะชาวฉลูบางท่านเป็นแบบนี้ด้วยส่วนบางท่านก็จะมีในเรื่องของรักทางไกลเข้ามาเกี่ยวพันนะคะ ส่วนในบางเคสจะมองในมุมมองว่า คุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนรู้จักเก่าๆแต่คุณไม่ชอบไหมอะ ฮะ อารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่า หรืออารมณ์ประมาณแบบว่า ฉันอยากจะเริ่มต้นเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเพื่อลืมอดีตอย่างนี้ก็ได้นะคะ ฉลูช่วงนี้คนโสดจะมีโอกาสในเรื่องของความรักนะ นะคะจะมีโอกาสในเรื่องของความรักบางท่านได้พบรักทางไกลนะคะ รักทางไกลตรงนี้คุณอาจจะไม่ได้เดินทางแหละแต่คุณอาจจะมีการติดต่อไงช่องทางอะไรสักช่องทางหนึ่งช่องทางแพลตฟอร์มอะไรใดๆก็ได้อย่างเงี้ย นะคะหรือบางท่านทำงานนะคะการติดต่อเจรจาบางท่านต้อง อยู่ในสายอาชีพว่าเดินทางติดต่องานตลอดเวลาคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมีใคร ชอบคุณอยู่ก็ได้ด้วยนะคะแต่เราก็มองว่าชาวฉลูส่วนหนึ่งคุณก็ต้องระวังตัวตัวเองอ่ะส่วนหนึ่งอ่ะตัวเองระวังตัวนะคะหรือตัวเองจะรู้สึกว่าตัวเองก็ยังไม่ได้แบบว่าโอ้โหต้องพร้อมชัดเจนอะไรขนาดนั้นยังไม่ได้แบบขนาดนั้นนะคะ แล้วก็บางท่านก็รู้สึกว่าอ้าว มีก็คุย ทุกอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ถ้าไม่มีเราก็ไม่ได้มาต้องมานั่งรู้สึก นะคะไม่ต้องมานั่งรู้สึกทุกข์ร้อนบางท่านก็เป็นแบบนี้ด้วย <coughs> ความรัก คนมีตำหนิเข้ามาได้ คนไกลได้ รักทางเลือกใหม่ๆกำลังจะเข้ามาค่ะแล้วก็เชื่อว่ามันเป็นการคบค้าสมาคมอ่ะอย่างน้อยๆคนเราเพิ่งเริ่มคบค้าสมาคมกันใหม่ๆมันอาจจะมีความคิดเห็นที่มันคลิกกันนะคะหรือรู้สึกว่าคุยแล้วมันสบายใจหรือเขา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 ที่เข้ามาจีบคุณเขาอาจจะรู้สึกเขาคุยกับคุณแล้วเขาสบายใจก็ได้นะคะเป็นตัวของตัวเองต่างฝ่ายต่างเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องมามีอะไรผูกมัดไม่ต้องมามีอะไรยึดติดอันนี้ก็ได้ด้วยนะคะคุณจะเจอสไตล์ลักษณะความรักแบบนี้ อ่าส่วนในบางท่านเนี่ย จะมองในว่า มีทางเลือกนะ แต่บางท่านก็แค่ว่า เออแค่ว่าอะไรดีอะ แค่ว่าคุยแบบกัลยาณมิตรก็มีนะแค่ว่าคุยแบบกัลยาณมิตรแค่ว่าคุยคุยแบบ ไม่ต้องมามีเงื่อนไขอารมณ์ประมาณนั้น ก็ยังเชื่อว่าชาวฉลูบางท่านก็ยังไม่พร้อมจะชัดเจนในช่วงนี้สักเท่าไหร่ นะคะแต่ถ้าถามว่าช่วงนี้มีคนมาจีบไหมมีค่ะ บางท่านมีเด็กมาชอบอย่างเงี้ย บางท่านก็ไม่ชอบเด็กอย่างเงี้ยก็ได้นะคะมีเด็กมาชอบก็ไม่ชอบเด็กแต่ส่วนใหญ่มีเด็กมาชอบน่าจะชอบกันนะนะคะโอเคจะมองในมุมมองว่าคุณกำลังจะเกิดความรักแต่เป็นความรักที่แบบว่ามันคุยกันแล้วรู้สึกถึงเป็นตัวของตัวเองแล้วความรักสบายใจหรือความรักที่มันไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมากมายการพบรักของคุณอาจจะมาจากการพบรักจากอาชีพการงานการติดต่อธุรกิจการค้าหรือกะหรือการพบรักของคุณมาจากต่างถิ่นแดนไกลได้คนไกลกันเขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าบทสรุปคนต่อให้คุณกับเขาไกลกันตรงนี้คุณกับเขาก็ต้องโคจรมาเจอกันนะคะตราบว่าดวงของคุณตอนนี้โอกาสความรักมันมาอยู่ที่คุณจะไขว่คว้าไหมอยู่ที่คุณจะเปิดใจไหมเท่านั้นเองไม่ใช่บอกว่าอู้ความรักมานะคุณกำลังจะได้เจอคู่นะกำลังจะได้เจอรักที่ดีนะแต่คุณไม่เปิดใจอย่างเงี้ย นะคะคู่ก็ไม่เข้าคู่ก็แทรกเข้ามาในชีวิตของคุณไม่ได้อยู่ดี โอเคอ่ะมาดูบทสรุปค่ะชาวฉลู รักมานะคะความสุขมาค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็บอกแล้วนะคะบางท่านก็แบบว่าคุยกันยังไม่มีเงื่อนไขเอาคุยกันที่สบายใจมีก็ได้ไม่มีก็ได้คุยก็ได้ไม่คุยก็ได้อารมณ์ประมาณนั้น การงานการหาเงินของคุณกำลังจะมีจุดเปลี่ยน นะใครรอคอยงานกำลังจะมีข่าวดีเกิดขึ้นใครกำลังเริ่มต้นงานใหม่เอ๊ะคุณอาจจะเป็นกังวลว่าเพื่อนร่วมงานสังคมเข้ากันได้ดีไหมนะคะก็น่าจะมีอะไรที่กลมเกลียวแล้วก็น่าจะมีอะไรที่ส่งเสริมนะคะใครที่รองานใหม่เนี่ยส่วนความรักกำลังจะมีโอกาสได้พบรักมีคนมาแสดงความรู้สึกว่าชอบนะคะแล้วมาแบบ มาแบบบางทีบางท่านมาแบบไม่ทันตั้งตัวก็มีนะคะ แล้วก็บางเคสช่วงนี้จะมีโอกาสได้เดินทางไกลนะ การเดินทางไกล การงานจุดเปลี่ยนแปลงจุดเริ่มต้นนะคะสิ้นสุดอะไรเก่าๆจุดเริ่มต้นช่องทางรายได้ใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นเช่นกันนะคะของชาวฉลูนี่คือเรื่องของฉลูทั้งหมดเลยค่ะนะคะภายในเดือนพฤศจิกายน ก็ขอให้คุณมีโชคด้วยนะฉลูนะคะรู้สึกว่าก็จะมีโอกาสนะคะแต่รู้สึกว่าในเรื่องของการเงินนะค่าใช้จ่ายคุณมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่างหรือค่าใช้จ่ายสุขภาพร่างกายได้นะคะ แต่การเงินเวลามีเงินก็กอดเงินแน่นๆถ้าช่วงนี้คุณมีใครจะมายืมเงินคุณก็กอดเงินแน่นๆนะคะเท่านั้นเอง ก็ไม่น่าจะมีอะไรค่ะใครฟังมาถึงตรงนี้พิมพ์เลขสองมาหน่อยเลขสองคือเลขประจำปีนักษัตรของคุณ นะคะเอ่อพิมพ์มาได้จะได้รู้ว่าโอ้พูดไม่ได้พูดคนเดียวนะยังมีคนเข้ามาฟังถึงตรงนี้อยู่นะนะคะก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้านะคะทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ที่อุปถัมภ์ช่อง เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ด้วยค่ะนะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองอยากจะเริ่มต้นอยากจะทำอะไรลุยลุยเท่านั้นนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ